สวัสดีครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่ วัดแจ้งอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เราก็มาพบกันในคลิปนี้เช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมา น้อมสักการะบูชาขอพรกับ พระพุทธเจ้าเปิดโลกกันก่อนนะครับ แล้วก็หลวงพ่อพุทธโสธรหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่ประดิษฐานอยู่บริเวณด้านหน้าศาลาของวัดแจ้งแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมท้าวเวสสุวรรณองค์ใหม่นะครับ เป็นองค์ใหม่ที่มีความงดงามที่สุดนะครับ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณองค์เก่าด้วย เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมทั้งหมดเลยนะครับ บริเวณและสถานที่ของวัดแจ้งอำเภอบางคล้านี้เป็นวัดที่ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็มีความเจริญพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านเยี่ยมชมบริเวณสถานที่แล้วก็ในขณะนี้ทางวัดแจ้งนะครับ กำลังมีการปฏิสังขรณ์พระอุโบสถใหม่อยู่ในขณะนี้นะครับ เพื่อเป็นการบอกบุญสำหรับท่านที่ มีจิตศรัทธาต้องการร่วมบุญกับทางวัดนะครับ ก็ขอเชิญเชิญเลยนะครับ เดินทางมาทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันนะครับ บริจาคทรัพย์เพื่อเป็นการสมทบทุนนะครับ สร้างพระอุโบสถหรือว่าปฏิสังขรณ์พระอุโบสถใหม่ ซึ่งกำลังก่อสร้างกันอยู่ในขณะนี้นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ติดตามชมคลิปของเราอยู่ในขณะนี้นะครับ เราก็มาอนุโมทนาบุญไปด้วยกันกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรา มาในรูปแบบลักษณะเผยแผ่วัดและอิงพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปนะครับ วัดแจ้งของอำเภอบางคล้านี้ก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะครับ ของอำเภอบางคล้านะครับ ปัจจุบันนี้ศาลาการประเรียนที่ ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็มีการปฏิสังขรณ์บูรณะซ่อมแซมขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นไม้นะครับที่มีความงดงามอย่างมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดติดตามกันให้จบคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมที่องค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหม่ที่ สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประดิษฐานอยู่บริเวณชายแม่น้ำนะครับ ปกติแล้ววัดแต่ละวัดที่อยู่ติดแม่น้ำบางปะกงนี้นะครับ เมื่อสมัยก่อนที่ผ่านมาก็คือหันหน้าวัดลงชายแม่น้ำนะครับ แต่ณปัจจุบันเวลานี้ก็คือมีถนนผ่าน ทุกด้านนะครับ สะดวกสบายหมดแล้วนะครับ สถานที่ของวัดแจ้งนี้ก็มีเนื้อที่ไม่มากมายจนเกินไปนะครับ แต่เป็นธรรมชาติพอสมควรที่สุดเหมือนกันนะครับกับสถานที่ตรงนี้สำหรับท่านที่ มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็มาที่ วัดแจ้งอำเภอบางคล้านะครับแล้วก็มีวัดโพบางคล้าข้างเขาแม่ไก่ด้วยนะครับอยู่ใกล้ๆกัน ก็มาร่วมทำบุญกับทางวัด ทำบุญถวายสังฆทานก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นทำบุญค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์นะครับ การสร้างบุญสร้างกุศลนี้นะครับมีเวลาก็รีบทำกันไว้นะครับ เพราะว่าการทำบุญนี้ทำแล้วไม่ได้ไปไหนบุญและ อานิสงส์นี้เป็นของเรากันทั้งหมดนะครับ สำหรับช่วงนี้ยังเป็นช่วงเช้าๆนะครับก็ยังมีพี่น้องสาธุชนมากันน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องสาธุชนทุกท่านที่ติดตามในช่องของเรานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรามาโดยตลอดนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้พบกับคลิปใหม่ๆทุกๆคลิปต่อไปนะครับ เอาละครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมองค์ท้าวเวสสุวรรณกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปที่องค์ใหม่ก่อนนะครับและเดี๋ยวก็กลับมาที่องค์เก่าแล้วก็ไปเยี่ยมชม พระอุโบสถที่กำลังปฏิสังขรณ์อยู่ในขณะนี้ครับช่วงนี้เราไปกันเลยครับ ช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณศาลาการประเรียนที่ บูรณะปฏิสังขรณ์มาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นศาลาโบราณเก่าแก่มากเลยนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้สวยงามแล้วนะครับปฏิสังขรณ์กันใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะอ่าเป็นฝ้านะครับเป็นเพดานนะครับของศาลานะครับ ที่เราอยู่ตรงนี้เป็นบริเวณภายนอกของศาลานะครับเราไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ เราก็พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณด้านหน้าศาลานะครับที่ มีพระพุทธเจ้าเปิดโลกประดิษฐานอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่บริเวณด้านหน้าป้ายนะครับป้ายวัดแจ้งนะครับ นี่ก็มีเจ้าเงาะอยู่ด้วยนะครับ ด้านขวามือนี้ก็เป็นนางมณโฑนะครับ บริเวณสถานที่นะครับหน้าวัดนี้ก็มีต้นโพใหญ่อยู่นะครับสวยงามมากเลยนะครับสำหรับต้นโพนี้ก็เป็นต้นโพเก่าแก่นะครับ ก็มีอายุมาโดยประมาณเกือบร้อยปีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับต้นโพนี้นะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมา น้อมสักการะบูชาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณที่ประดิษฐานอยู่บริเวณหน้าวัดแจ้งแห่งนี้นะครับก็เป็นองค์ใหม่นะครับ สร้างเสร็จเมื่อเร็วๆนี้นะครับ งดงามมากเลยนะครับสีเหลืองทอง สำหรับเนื้อขององค์ก็เป็นสีเขียวเข้มนะครับ บริเวณทั้งองค์ก็เป็นสีทองสลับสีแดงนะครับ งดงามมากเลยครับเราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมที่มีโอกาสเดินทางมาก็ มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ สำหรับท้าวเวสสุวรรณตรงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับเดินทางมากราบไหว้สักการะบูชาแล้วนะครับแล้วก็มีโชคมีลาภกับสถานที่ตรงนี้กันอย่างมากมายนะครับ เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณนี้ก็เป็นองค์ที่สองของวัดแจ้งนะครับองค์แรกก็เก่ามากแล้วเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไป เยี่ยมชมที่องค์เก่ากันด้วยนะครับ ก็ติดตามกันให้จบคลิปเลยนะครับเราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับ ท่านสาธุชนนะครับที่ มีโอกาสจะได้เดินทางติดตามกันมาที่วัดแจ้งอำเภอบางคล้านี้นะครับ สำหรับอำเภอบางคล้านี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่เลยนะครับเกี่ยวกับวัดนะครับ ก็มีวัดแจ้งบางคล้ามีวัดโพบางคล้ามีวัดปากน้ำโจ้โลนะครับ แล้วก็มีสถูปพระเจดีย์พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับก็มีหลายๆที่นะครับก็ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ กับสถานที่ของอำเภอบางคล้านี้นะครับแล้วก็สำหรับหน้าวัดแจ้งนี้ก็มีตลาดน้ำวันเสาร์วันอาทิตย์ด้วยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามชมถ้าเป็นนักท่องเที่ยวก็ขอเชิญนะครับเดินทางมาเที่ยวเมืองฉะเชิงเทราไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวอย่างมากมายพร้อมกับ ไปสถานที่ตามวัดต่างๆอีกมากมายเช่นเดียวกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆสำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้นะครับท่านยังไม่มีโอกาสเดินทางมากับสถานที่ตรงนี้นะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเป็นการขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนี้ก็เป็นลักษณะหน้ายักษ์นะครับมีความงดงามอย่างมากเลยนะครับ ก็ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เท่าที่เท่าที่เราเห็นนะครับก็มี ที่วัดพิมพาวาส อีกวัดหนึ่งนะครับแล้วก็ที่วัดแจ้งอำเภอบางคล้านี้นะครับเป็นวัดที่สองนะครับที่มีท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวเราก็จะ อำลาพาจากกันไปนะครับแต่ตอนนี้ติดตามชมกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปที่ท้าวเวสสุวรรณองค์เก่าแล้วก็ไปเยี่ยมชม พระอุโบสถที่กำลังปฏิสังขรณ์กันอยู่ในขณะนี้นะครับ เราคิดว่าช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดแจ้งอีกสักครู่หนึ่งเอาครับช่วงนี้เราไปเลยดีกว่านะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ในพระอุโบสถของวัดแจ้งบางคล้าแล้วนะครับตอนนี้ เราก็จะมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อพระพุทธชินราชที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถนี้ ช่วงนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับช่วงนี้เราก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับพระอุโบสถของวัดแจ้งนี้เป็นพระอุโบสถเก่าแก่มากเลยนะครับมีอายุมาถึงแปดสิบกว่าปีนะครับ สร้างมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ ครับช่วงนี้เราก็มาเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไป รู้จักภาพเก่า ของคุณยายคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นผู้ริเริ่มการก่อสร้างพระอุโบสถวัดแจ้งบางคล้านี้ขึ้นมานะครับก็คือคุณยายเจียมเงียมอือนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมภาพเก่าของท่านนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีใจบุญมีจิตเป็นอกุศลนะครับ มีจิตอันเป็นกุศลที่มาริเริ่มการก่อสร้าง พระอุโบสถวัดแจ้งบางคล้าเป็นคนแรกเลยนะครับที่สร้างขึ้นมาในยุคนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณทั่วๆสักครู่หนึ่งก็เหลือเวลาไม่นานแล้วเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไปนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะครับเราอยากจะขอเชิญชวนด้วยนะครับถ้าท่านมีเวลาและมีโอกาสเดินทางมาเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทราก็มาที่วัดแจ้งบางคล้าแห่งนี้นะครับมาร่วมทำบุญกับทางวัดทำบุญถวาย สังฆทานก็ดีทำบุญค่าน้ำค่าไฟก็ดีทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์นะครับเสร็จแล้วก็ ไปสักการะบูชาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่งดงามมากเลยนะครับ สำหรับวัดแจ้งบางคล้านี้ก็อยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงนะครับบริเวณหน้าวัดก็เป็นชาย แม่น้ำบางปะกงนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะมีตลาดนะครับมีตลาดน้ำ ผู้คนก็จะมาเที่ยวตลาดน้ำแล้วก็มาทำบุญไหว้พระที่วัดกันแล้วก็มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องสาธุชนนะครับที่ติดตามในช่องของเรานี้หากท่านมีโอกาสก็เดินทางมาร่วมบุญกันนะครับ เพราะว่าวัดแจ้งบางคล้านี้สมัยก่อนนะครับ จะหันหน้าลงชายแม่น้ำทั้งหมดส่วนใหญ่วัดที่อยู่ชายแม่น้ำบางปะกงก็จะหันหน้าวัดลงชายแม่น้ำกันนะครับ แล้วก็ถนนรถนี้ก็มีมาระยะหลังนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็คือถนนรถสะดวกหมดแล้วนะครับ สมัยก่อนก็เดินทางไปไหนก็จะเดินทางกันทางน้ำนะครับใช้เรือเป็นพาหนะกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเยี่ยมชมในพระอุโบสถนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะหมดเวลากันแล้วนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมภาพเก่าของคุณยายเจียมเงี่ยมอื้อนะครับ เป็นผู้ริเริ่มการก่อสร้างพระอุโบสถหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเยี่ยมชมก่อนนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะอำลาพาจากกันแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็กลับมาพบกันใหม่นะครับ พระอุโบสถของวัดแจ้งนี้เป็นพระอุโบสถที่ใหญ่มากเลยนะครับเป็นพระอุโบสถที่ใหญ่จริงๆเลยนะครับ นี่ก็คือฝ้าเพดานนะครับสวยงามมากเลย บริเวณด้านข้างนี้ก็คือผนังโบสถ์นะครับ ครับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมที่บริเวณรอยพระพุทธบาทจำลองแล้วนะครับ ครับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่บริเวณภายนอกพระอุโบสถแล้วนะครับ ซึ่งในขณะนี้กำลังมีการปฏิสังขรณ์ซ่อมสร้างกันอยู่นะครับ ก็เพื่อเป็นการบอกบุญให้กับพี่น้องสาธุชนนะครับท่านใดมีความประสงค์นะครับ ต้องการอยากร่วมซ่อมสร้างพระอุโบสถใหม่นี้ก็ขอเชิญเลยครับมาที่วัดแจ้งได้ทุกวันเลยนะครับ ซึ่งในขณะนี้ทางวัดกำลังมีการปฏิสังขรณ์อยู่อย่างไม่ขาดสายนะครับ กำลังเร่งรีบอย่างเร็วเพื่อที่จะให้เสร็จโดยเร็ววันนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการบอกบุญให้กับพี่น้องสาธุชนนะครับ ครับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญไหว้พระที่วัดกันแล้วนะครับช่วงนี้ก็กำลังทยอยกันมาแล้วนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้หากท่านมีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวกันที่วัดแจ้งบางคล้าเลยนะครับ แล้วในขณะนี้ก็มีท้าวเวสสุวรรณองค์ใหม่นะครับสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาสักการะบูชากันทุกวันแล้วนะครับช่วงนี้ สำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงกันแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่เดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันตรงบริเวณด้านหน้าปู่ท้าวเวสสุวรรณนี้เลยนะครับ ก่อนจะจากกันก็ขอพรขอบารมีของปู่ท้าวเวสสุวรรณจงปกปักรักษาคุ้มครองให้ท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ร่มเย็นเป็นสุขสำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์ณัฐต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ